ไพ่ขอเล่าเรื่องดวงประจำวันที่ 2 เมษายน วันนี้คือ แฮปปี้ต้องขออภัยที่มาดึกเนาะ คือวันนี้ แฮปปี้เลือกเลยว่าจะใช้ของอันนี้เนาะ สำหรับนี้เลือกขอใบเดียวเลย ใบเดียวเพื่อจะบอกทุกๆคนว่ามัน เฮ้ยจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ Blessing พรจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากการร้องขอจากการแค่คิดในใจเรื่องดีๆเนาะต้องเป็นพรเรื่องดีๆ สิ่งดีๆโชคชะตาดีๆมันกำลังจะเกิดแล้วพรกำลังจะให้ผลกับคุณ ทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้ คือ แฮปปี้เคยบอกแล้วเนาะก่อนจะรับพรรับสิ่งดีๆรับความโชคดีรับทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องทำตัวเองให้พลังงานดีก่อน เนาะ คือตอนนี้แฮปปี้อะเนาะ คือผ่านอะไรมาเยอะที่ต้องแบบหายไปเนี่ยก็คือเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์มาด้วยตัวเอง เป็นคนที่ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยตัวเอง ถึงกล้ามาพูดเหมือนแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ว่า พอคิดดีทำดีพูดดี ไม่เบียดเบียนใคร ไม่เบียดเบียนตัวเอง เรานะ แบบ แฮปปี้ผ่านมาเนี่ยคือแฮปปี้ทำเพื่อทุกคนมากๆแบบ หมายถึงชีวิตที่ผ่านมา เลยไม่ค่อยทำเพื่อตัวเอง ทำให้ผู้อื่น จนตัวเองทุกข์ อันนี้คือผิดนะคะอันนี้แบบเหมือนเขามาสื่อว่าแฮปปี้ต้องมาพูดวันนี้ ใครที่ทำ เช่น ยกตัวอย่างทำงานหนักมากๆทำงานหนักและ ไม่คุ้มกับตำแหน่งหน้าที่การงานหรือ ทำงานให้คนอื่นทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าที่ของเราเพราะความสงสารความใจดี มีความสามารถเฉพาะตัวหรือ มีอะไรที่หลายๆคนเขาต้องการเอาผลประโยชน์จากเรา เอาเปรียบเราใช้งานเรา ขอให้ทุกคนจำไว้ว่าถ้าคุณไม่ทำไม่ผิด ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัว ถ้าเขาจะโกรธจะเกลียด หรือไม่ดีกับเรา ขอให้จงจำไว้ว่า ให้ลองมาเช็คตัวเองคนเราต้องกลับมาดูตัวเองว่าสิ่งนี้ถ้าฉันไม่ทำผิดหรือไม่ ฉันไม่ทำได้ไหม หรือฉันทำให้คุณไปเพื่ออะไร ยกตัวอย่างจากแฮปปี้เลยนะ แฮปปี้ทำงาน ตำแหน่งไม่ได้สูงมากหรอกทุกคน แต่แฮปปี้ต้องทำงานตำแหน่งของคนที่สูงกว่าทั้งหมดโดยที่คนที่ตำแหน่งสูงกว่าไม่ได้ทำงานเลย คือทุกคนคิดว่าต้องทำยังไงต้องทำใจยังไง เราจะโกรธเราจะหึงเราจะแบบ ตัดพ้อหรือเราจะดึงพลังงานแบบไหนดีนะ แฮปปี้ได้ตัดสินใจแล้วเนาะ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ว่าทำในหน้าที่ของตนเองเท่านั้น อะไรที่มัน เขาเรียกว่าไม่ใช่หน้าที่ของตนจะไม่ทำเลย แต่ตอนแรกแฮปปี้นะอันนี้ประสบการณ์ตัวรวมตัวทำให้ทุกอย่างเลยด้วยความที่แฮปปี้เป็นคนชอบเรียนชอบรู้ เลยโดน การเอาเปรียบการหลอกใช้ แฮปปี้เหมือนคนโลกสวยอะแบบ โดนแบบว่าเป็นคนอ่อนต่อโลกพอสมควร แล้วเหมือนเขาให้มาเรียนรู้ความเป็นมนุษย์เรียนรู้คน แฮปปี้พอเรียนรู้คนปั๊บแฮปปี้ก็เลยมา บอกทุกคนในคลิปนี้ได้เพราะเจอมาโดยตรง เจออภิมหา toxic ตั้งแต่เล็กจนโต เจอคนแต่รอดมาได้และมีพลังบวกในตัวยังเหลือ และเป็นคนที่คิดขัดเกลาตัวเองได้มาตลอด เลยรู้สึกว่าไม่ใช่คนที่มีความพิเศษแต่ เป็นคนที่ ปรับชีวิตตัวเองได้เสมอ เลยอยากมาแชร์ทุกคนว่าการที่รักษาพลังงาน ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอคนแบบ พวกนี้อีกเลยคนที่เอาเปรียบอะไรอย่างนี้แต่ เชื่อไหมว่าเวอร์ชันแฮปปี้ตอนนี้เจอได้เห็นด้านที่แบบ ไม่ดีของคนนั้นและมีดีของคนนั้นในตัวแฮปปี้เลยบอกเสมอว่า พวกแกคนที่เขาไม่ดีมากๆเขาก็มีด้านที่ดีคนที่ดีมากๆบางทีอยู่ดีพลิกเป็นด้านที่ไม่ดี มนุษย์อย่างใจยาก พรอันประเสริฐทั้งหมดที่ขึ้นมาวันนี้ เขา ฝากแฮปปี้มาบอกทุกคนว่า ถ้าอยากได้พรอันประเสริฐ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเน้นว่าเป็นเรื่องที่ดีเท่านั้น เป็นเรื่องที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนตัวเอง และเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะ <laughs> พรนั้นจะเกิดเมื่อทุกคน ทำจิตใจได้ให้เป็นพลังงานบวกขัดเกลาไปเรื่อยๆไม่สามารถระบุระยะเวลาของแต่ละคนได้แต่แฮปปี้เจอศึกหนักมา เนี่ยเพิ่งเจอมาและสามารถมาพูดตรงนี้และยืนยันได้ว่า พอตัดพลังงานไม่ดีทำใจได้อโหสิกรรมได้ทำทุกอย่างได้ ปรากฏว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา เหมือนมีตัวช่วยถึงจะตกจากที่สูงมีนุ่นรองรับ แฮปปี้ถึงอยากบอกทุกคนว่ายังอยากให้ศรัทธายังอยากให้เชื่อ ตรงนี้ว่า ทำดี ยังได้ดีอยู่ แต่ ชีวิตมีขึ้นมีลง รักษาไว้เถอะพลังงาน เมื่อขึ้นเมื่อลงก็ขอให้อยู่กับความปัจจุบัน เมื่อชีวิตดำเนินต่อไปอยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุด เมื่อทำพลังงานรักษาพลังงานต่อวันให้ดีที่สุดแล้ว พร อันประเสริฐกำลังจะเกิดกับทุกคนนะคะ คืนนี้ฝันดีค่ะ แฮปปี้ขอบอกหน่อยว่า คือไม่สามารถระบุวันช่วงนี้ได้ เพราะเดินทางบ่อยเดินทางบ่อยมากๆ สัญญาณเน็ต หรือ บางครั้งต้องขอโทษด้วยคือลืมพกของหรือ มีแบบภาระหน้าที่ที่ต้องทำเยอะมาก และเจอประสบการณ์ตรงมา มันต้องใช้เวลาในการนิ่งสงบกว่าจะมาพูดตรงนี้ได้ อยากให้ทุกคน คอยติดตามแล้วกันเนาะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหน ก็ถ้าเกิดมีบุญร่วมกันก็จะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ